สวัสดีครับผมเอสครับ อ่ะเรา
ในจอนี่ตอนแบบแพนมาคุณสวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลยอิจฉาดิ
หาให้เจอนะครับคนที่ใส่ชุดแบบนี้แล้วยังบอกว่าสวย อ่ะจบโชว์แรกของพวกเราบน แอล โอ แอล อย่างเป็นทางการรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
นี่ผมยังขาสั่นอยู่เลยเนี่ย
ขาสั่นเหรอ
เนี่ยเออ
เกิดอะไรว่าอะไร
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ก็ดีใจดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าชอบชอบเพลงนี้มากชอบเพลงชอบท่าเต้นหมดเลยครับ
อืมแค่นั้นเองเหรอ
ใช่
รอเหอะ
อ่ะเสริมหน่อยเออชอบคนข้างๆไหมครับ
ยังไม่ได้สั่งทำไมเสิร์ฟแล้วครับ
เอา ก็ วันนี้มันแบบไหนก็มา แอล แอล ทั้งที
ปกติเห็นแม่ แอล แอล ก็เสิร์ฟ
อ่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่สามอ่ะ
ใช่
ครับ
ท้าทายเหมือนกันนะ
อะไรนะ
ท้าทาย
ท้าทายเหรอ เพลงก็ก็ท้าทายก็เป็นเพลงที่ บอกเลยว่า เออยากเพราะว่าผมเป็นคนใต้พูดใต้ไม่ได้ด้วย
อะไรนะใหม่ดิ
ผมคนใต้พูดใต้ไม่ได้
โอเค
พี่นิวยังพูดไม่ได้นิววี่ยังพูดไม่ได้เลย
คุณอย่าพลาดพิงดิ
เอาแล้วก็แล้วก็
อ่ะ
ภาษากลางก็ พูดไม่ค่อย พูดไม่ได้เหมือนกัน
พูดอะไรไม่ได้
เอาแปลว่าการสื่อสารเป็นศูนย์แต่ว่า เพลงนี้ก็ เรียกว่า ตอนแรกเนี่ยแอบคิดว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นยังไงแบบออกงงมากแต่ว่าด้วยความที่พอได้มาลองรวมกับน้องลูกเอสก็เลยหลายอย่างแบบทำให้
โชว์แรกเราโชว์สุดท้ายเลยไหม
ไม่เอานะ
เออ แหม แม่ดูอยู่นะ
แม่อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ ทำการบ้านหนักนะเราอ่ะ
หนักมากซ้อมเยอะมากแบบว่า
เออ
คือจริงๆเนี่ยทุกการซ้อมเนี่ยเราซ้อมเพลงนี้ตลอดรู้สึกว่ายากมากคิวต่างๆถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่า challenge มากๆแต่ว่าก็ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วก็แบบ เอาเอาหน่อย
อยากทำ เอออยากทำอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่
เซอร์ไพรส์ไหมครับเนี่ย
เซอร์ไพรส์สิ
เซอร์ไพรส์หน่อย
เออเซอร์ไพรส์หน่อย
เออ แต่ว่าคุณน่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วแหละแบบเห็น train ให้อย่างดีเลย
ใช่ครับก็ ผมรับสอนร้องเพลงนะครับถ้า คนไหนก็สามารถจ้างได้
ไปเวนั้นซะละ
ไม่แต่ว่า ไหนๆวันนี้แบบว่านี่ก็เป็น part เล็กๆเอง ของวันนี้ถูกเพราะวันนี้เยอะมากมีหลายคนสุด
อืม
เรียกว่ามีผู้ร่วมเดินทางเยอะมากวันนี้
ใช่จริงๆอันนี้เป็นแบบแค่ส่วนเล็กๆของการเดินทางของเราในวันนี้
ครับผม
เรามาซาวเสียงเช็คความพร้อมของผู้ร่วมเดินทางกันก่อนไหม
เอาทำไมดูอะไรอย่างนั้นน่ะ เจ็บคอแล้วเหรอ
ไม่ทุกคนในที่นี้คือผู้ร่วมเดินทางนะครับรู้หรือยัง
ผู้ร่วมเดินทางเนี่ยต้องแบบเสียงเพราะ
ใช่ อ่ะ
ขอแบบ เอามาผมว่าทุกคนทำได้ไม่ต้องไปซ้อมมาเยอะเดี๋ยวไม่เป๊ะ หนึ่งสองสาม โอ้โห เอาเนี่ย ลายประสานเซเว่น
จริง
เท่มาก
โหยนี้ครั้งหน้าเราผู้ผู้ร่วมเดินทางเรามาโชว์แทนกัน
อ่า อ่ะ อันนี้เข้าสคริปต์มา
อ่ะ เมื่อกี้งัดจนเครื่องติดเลย
อ่า
เดี๋ยวบอลลูนของวิลเลียมเอสเนี่ยขอตัวไปเดินทางก่อนนะครับ
อ่าไอ้สคริปต์ที่เราเตรียมไว้อะไร
เอองั้นไปร่วมเดินทางกันเลย สามสองหนึ่งงั้นไปร่วมเดินทางกัน
งั้นไปร่วม
งั้นไปร่วมเดินทางกัน
งั้นไปร่วมนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามงั้น
งั้นไปร่วมเดินทางกันเลย